อยากฟังเพลงต่อไปหรือยังครับ แต่เพลงต่อไปนะครับจะเป็นศิลปินนะครับเป็นรุ่นพี่ของเซนคนหนึ่งครับผมใครเอ่ย เอาเป็นว่าเราไม่รอช้าดีกว่านะครับขอเสียงให้กับพี่ DEW เดอะสตาร์ครับ
เอ้ย <laughs> อันนั้นลุกเลยลุกเลยลุกขึ้นลุกขึ้นให้หมดเลยลุกเลยลุกเลย <laughs> บนดิน กลับเหมือนว่าบินอยู่บนฟ้า เพราะได้ความมั่นใจขึ้นมาชีวิตมีค่าขึ้นกว่าเดิม เยี่ยมฉันรักแกเธอมาเติมกำลังให้หัวใจมีความหวังมีแรงก้าวเดิน ตั้งแต่พบเธอ ก็เหมือนฉันบินได้ มีท่าให้ไหมอ่ะ เคียงข้างกันในวันที่ทุกทนฝ่าแดดฝนกันไป ลมแรงสักเท่าไร ปีกนี้ยังบินสู้ต่อ ได้เพราะเธอ เธอเป็นดังลมใต้ปีกที่พยุงฉันให้บินขึ้นไป ไปสู่ฟ้าไกล ยังไม่กังวลปัญหาที่มีรอบกาย เธอคือเบื้องหลัง ทุกสิ่ง ที่เรียกว่าความสุขในหัวใจ ขอเอ่ยคำนี้ รักเธอจริงๆตอบแทนด้วยใจที่เธอ มีให้กัน มา ฉันเคยเจอที่ลมฝน คำนี้แบบที่คงมาคอยซ้ำกระหน่ำเมื่อฉันล้มลงแล้วเขาก็จากไป แต่ว่าเธอคือลมที่พัดบางเบาประคองภายในหัวใจ ลาผิดเมื่อไร ก็ยังเข้าใจกันนะ ช่วยกันหน่อยละเคียงข้างกันในวันที่ทุกทนฝ่าแดดฝนกันไป ลมแรงสักเท่าไร ปีกนี้ยังบินสู้ต่อ ด้วยเพราะเธอว่าเธอเป็นดังลมใต้ปีก ที่พยุงฉันให้บินขึ้นไป ไปสู่ฟ้า ไกล ยังไม่กังวลปัญหาที่มีรอบกาย เธอคือเบื้องหลัง ทุกสิ่ง ที่เรียกว่าความสุขในหัวใจ ขอเอ่ยคำนี้ รักเธอจริงๆตอบแทนด้วยใจที่เธอนั้นมีให้กัน เธอเป็นดังลมใต้ปีกที่พยุงฉันให้บินขึ้นไป ไปสู่ฟ้า ไกล ยังไม่กังวลปัญหาที่มีรอบกาย เธอคือเบื้องหลัง ทุกสิ่ง ที่เรียกว่าความสุขในหัวใจ ขอเอ่ยคำนี้รักเธอจริงๆตอบแทนด้วยใจที่เธอนั้นมีให้กัน ฉันรักเธอจริงๆเลย ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหนะฮะ ได้มาวันนี้นี่ เดี๋ยว เกณฑ์มาทำอะไรครับ ผมกลัว เอามาขึ้นมา เบาๆธรรมดาธรรมดาไม่ใช่อะไรมากมายจริง เดี๋ยวก่อนต้องการจะสื่ออะไรวะ น้องครับทำไมครับ เดี๋ยวก่อนจะกลับไปตกลงกันที่บ้านก่อนนะ โอ้ย อย่างนี้แหละศิลปากรแน่ หน้าเป็นโลโก้อย่างนี้เลยนะฮะอ้าวมหาลัยอื่นยอมแพ้เขาเหรอ ไม่ยอมก็ส่งเสียงสู้เลย อ้าวยอมไหมยอมไหม สู้เขาสู้เขาสู้เขา ตอนแรกที่ขึ้นมานี่กลัวมันแพงกิ้งบนเวทีจริงๆกลัวมากไม่เป็นไร จะมาใช่ไหมจะมาใช่ไหมเอาก่อนแล้วกัน เยอะไป กลับ ได้แล้ว ครับ นี่จะบอกว่านี่คือค่านิยมนี่คือค่านิยมอย่างหนึ่งที่เรารับเข้ามาและอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกไว้คือเรา planking ได้ เราพับเพียบได้ นะ แล้วทำไมเราถึงจะสร้างค่านิยมที่ดีในการเลือกตั้งไม่ได้3 กรกฎาคมนี้ไปเลือกตั้งกันแต่ถ้ายังอยากจะ planking อยู่ขอเชิญไป planking หน้าคูหา ใช่เลยและทางที่ดีถ้าเกิดหน้าคูหาไม่สะใจแกเอาบนคูหาเลือกตั้งเลยก็ได้ โอเค เฮ้ยเราสนุกกันมามากพอกันแล้วนะเดี๋ยวส่งต่อให้น้องสิงโตเลยครับ Yeah. Hey. Yo.